นี่สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่เที่ยวเต็มวัน ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดินไปตึกไทเปจากที่พักมันเดินเข้าไปได้ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศของนี่ตอนเช้าคือ 10 โมงเช้าอะค่ะ เวลาจะเร็วกว่าเมืองไทย1 ชั่วโมง ให้ดู ถนนเขาก็กับบ้านเราปกติ ไม่ใช่ที่พักแถวนี้กำลังจะแล้วก็ เดินเล่นอยู่ มันก็จะมีร้านกาแฟ พอดีอยากไป ที่เคยไปแล้ว แต่อยากไปอีกก็คือ สยามของไทเปอะค่ะ มันจะเป็นแหล่งรวมของวัยรุ่น ซึ่งจะมีร้าน ขายของเยอะมากๆ ก็เลยอยากไปดู ร้านกาแฟก็สวยนะคะ อย่างนี้ของมันเป็นร้านกาแฟ ของที่นี่เขาไม่รู้อ่ะไม่รู้จัก หรือเปล่า อ้าว เฮียอ๋อนี่ร้านนี้แหละ เราจะไป เราอยากกินกาแฟ แต่ เราร้านนี้ก็สวยดีเหมือนกัน เราจะขึ้นไปร้านนั้นก่อน เราพอดี MRT อะค่ะ มันอยู่ ที่ตึก ไทเป 101 นี่ให้ดูเมื่อคืนให้ดูตอนกลางคืนไปแล้ว ดูตอนกลางวัน ดูจากมุมนี้จะได้มาถ่ายตรงนี้มันจะเห็นชัดกว่า อากาศกำลังดีค่ะ ไม่มีแดดเลย แต่เมื่อคืนฝนตกเล็กน้อย ก็เนี่ยค่ะกำลังไปเทค อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ไทเปอารีนาค่ะ เรียกว่าไทเป International Convention Center จะเป็นสถานที่จัดงานก็สะดวกนะคะ ใกล้ตึก เพราะแถวนี้คือใจกลางเมืองอยู่แล้ว เคยมาแล้วตึกไทเป 01 ก็จะมีของขายค่อนข้างเยอะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ คนไทยก็เยอะมาเที่ยวที่นี่ ตอนนี้มาเที่ยวเองอะค่ะ เดี๋ยวขากลับ เพราะขามาค่อนข้างดึก แล้วมันรีบอะค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมากอยากเข้าที่พัก ก็เลยไม่ได้รีวิวเรื่องการเดินทางให้ดู เดี๋ยวขากลับจะ ถ่ายให้ดูละกันนะคะสำหรับคนที่จะมาจะได้ง่ายๆด้วย มันก็ไม่ยากค่ะ นี่ก็ถามเพื่อนเอาแล้วก็ คือถ้าเป็นพนักงานสตาฟอะค่ะ เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีเลย แต่ถ้าคนทั่วไปพูดไม่ได้เลย แต่เขามีน้ำใจมากนะคะ อย่างแบบเราเดินงงๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พยายามจะบอกว่า พยายามจะช่วยเหลือคุณลุงอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งที่คุณลุงเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เขาก็พูดจีนแต่เราพอเดาๆแล้วฟังได้ แต่เราก็แบบ ก็ถือว่าแบบ น่ารักมีน้ำใจอะค่ะ คือทุกคนก็พยายามจะช่วยอะไรเงี้ย แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง อุ๊ย เราเจอ Adidas ออฟฟิศหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตึงๆ ค่อนข้างใหญ่เลยอะ เป็นป้าย Adidas เป็นโลโก้ ตึงๆ เห็นหรือเปล่า ดูฝั่งโน้น เอ้า อันนี้ไม่ใช่ กำลังหา อันนี้ใกล้ถึง MRT แล้ว ตอนนี้หิวด้วย อันนั้นมันก็มีแต่ร้านใหญ่ๆ จริงๆ อยากบอกว่าจะคิดอะไรไม่ออกไปกิน Starbucks แต่ก็กลับไปร้านนู้นดีกว่าอยากกิน local เพราะว่าร้านมันค่อนข้างสวย โอเค เดี๋ยว นั่งกินกาแฟแล้วก็ถ้าไปที่ไหนอีกก็จะถ่าย จริงๆเคยมาครั้งหนึ่งก็จะมีไปวัดอะค่ะ แต่แถวๆเราก็ไม่ เดินผ่านมาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มันก็ระหว่างทางข้างถนนอย่างเงี้ย คือก็จะเหมือนศาลเจ้าอะค่ะ เล็กๆก็มี เมื่อกี้ก็เห็นตรงแบบเดินผ่านจากที่พักมา อยากรีวิวที่พักให้ดูมากเลยอะ เดี๋ยวถามสตาฟก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างก็ลำบากไหม สำหรับคนที่มาไม่นานก็ ไม่ได้ลำบากมากในการเดินทางมานะคะ แล้วก็มี เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็มีแบบ ใกล้ตลาด Night Market อะไรเงี้ย ใกล้ตึกไทเป แล้วก็เดินไป MRT ได้อะไรเงี้ยค่ะ เราว่าแบบด้วยราคามัน แล้วก็ห้องก็โอเค เขาแยกเป็นหญิงชาย มีแบบนอนรวมนอนเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราอะห้องมันเล็กจริง แต่เราในฐานะนักท่องเที่ยวเงี้ย ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องกัน ขอให้นอนแบบดีอะ อุ่นที่นอนดีแบบโอเค เราว่ามันก็ คุ้มค่า ถ้านอนโรงแรมใหญ่ๆ แบบบางครั้งก็ไม่ได้นอนได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ นี่เราเดินกลับมาที่ร้านกาแฟนั้นเราอยาก อันนี้เราไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะทำเป็น MRT เปล่ายังไม่เปิดเลยอะ เราว่าจะกินร้านกาแฟดู ร้านเขาค่อนข้างสวยนี่ไงร้านนี้เองที่เราจะมากินตึงๆ คนเยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ